อ๋อคุณครูพจนาถเหรอคะดูเป็นคนที่ใส่ใจในกฎระเบียบวินัยและมีระเบียบวินัยดีค่ะ
คุณครูพจนาถเป็นครูท่านหนึ่งที่สอนนักเรียนดีค่ะ ใส่ใจในการสอน แล้วก็เวลาเรียนกับครูก็รู้สึกสนุกค่ะ คุณครูสอนดีมาก
วิชาที่หนูชอบวิชาภาษาไทยค่ะครูพจนาถสอนเข้าใจค่ะ แล้วก็สนุกมากๆเลย
คุณครูพจนาถช่วยผมแก้ปัญหาโดยให้คำปรึกษาผมหลายๆเรื่องผมขอบคุณคุณครูพจนาถมากเลยครับ
สวัสดีครับกระผมนายพจนาถรุ่งเรือง ผู้ขอรับการประเมินครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทักษะชีวิต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ประวัติส่วนตัวเกิดวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2518 จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาไทย จากสถาบันราชภัฏพิบูลสงคราม และจบการศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพิษณุโลก เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยในวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ในระหว่างที่รับราชการไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย
รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้านที่ 1 คุณลักษณะ 1.1 พฤติกรรมส่วนตัว ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการของกระผม มีความมุ่งมั่น มีความรัก และความศรัทธาในวิชาชีพครู ศึกษาพัฒนาตนเอง เพื่อจัดการเรียนรู้ผลิตและการใช้สื่อ วัดผลและประเมินผล มีจิตวิทยาการเรียนรู้พัฒนาแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กับผู้เรียนโดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู ทำงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ยึดประโยชน์สูงสุดของสังคมเป็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขตามเป้าหมายของการจัดการศึกษาของชาติ จนได้รับการยอมรับของศิษย์ชุมชน และบุคคลทั่วไปสามารถครองตน ครองคน ครองงาน กระผมปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย มีความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลดีเพื่อความก้าวหน้าแก่ทางราชการ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ เอาใจใส่ ระมัดระวัง รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ใช้หลักกัลยาณมิตรแก่ผู้เรียน ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ และพึงช่วยเหลือเกื้อกูลศิษย์ โดยยึดมั่นในคุณธรรม สร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะครู กระผม มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม 1.2 พฤติกรรมที่เป็นความสามารถทางด้านปัญญา
ในระหว่างการรับราชการ กระผมมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา โดยการอบรมสัมมนาต่างๆ เช่น การอบรมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และการทำข้อตกลง WPA และอื่นๆ
กระผมใช้สติปัญญาในการจัดการเรียนการสอน การแก้ปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพ ประกอบด้วยการมีปฏิภาณไหวพริบที่ดี สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างเหมาะสม มีการตัดสินใจที่ดี พิจารณาถึงเหตุและผลของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมให้แก่ผู้เรียน เกิดความสนใจ และเกิดสัมฤทธิผลของการเรียน มีความมุ่งมั่นพัฒนาตน พัฒนางาน ในหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ หมั่นศึกษาหาความรู้พัฒนาตนเอง โดยเข้ารับการอบรมสัมมนาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไป มีความริเริ่มสร้างสรรค์งานใหม่อย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ความรู้ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ โดยนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาการของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน กระผมมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง ปรับตัวเข้ากับสังคมได้อย่างมีความสุข และสามารถแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างสันติวิธี ให้บริการกับผู้เรียนผู้ปกครอง มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน และร่วมกับผู้ปกครองนักเรียนในการแก้ปัญหานักเรียนรายบุคคล ทั้งปัญหาด้านการเรียน และปัญหาด้านพฤติกรรมของนักเรียน กระผม พัฒนาทักษะชีวิตที่บรรจุไว้ในหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ระบุในสมรรถนะผู้เรียนข้อที่ 4 ว่าผู้เรียนมีความสามารถในการพัฒนาทักษะชีวิต และนำมาสู่การจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างรูปธรรม ได้กำหนดองค์ประกอบสำคัญทักษะชีวิตครอบคลุม 4 ด้านคือ 1. การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น 2. การคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ 3. การจัดกับอารมณ์และความเครียด 4. การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้เรียน และบูรณาการเข้ากับรายวิชาที่กับผมจัดการเรียนรู้โดยนำตัวชี้วัดในแต่ละด้านแต่ละระดับชั้นนำทักษะชีวิตสู่การเรียนการสอนอย่างหลากหลายกิจกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการบูรณาการกับเนื้อหา 1.3 พฤติกรรมที่เป็นความสามารถทางด้านอารมณ์กระผมมีวุฒิภาวะในการจัดอารมณ์เหมาะสมมีความมั่นคงเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งจะแสดงออกได้ดีทางสีหน้าแววตาท่าทางและวาจา สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่ว่าจะมีสถานการณ์ที่อาจทำให้เกิดหงุดหงิดไม่ได้ดังใจ และมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตนเองเครียดก่อนจัดการเรียนการสอนเพราะกระผมถือว่าการจัดเรียนการสอนคือการจัดทำการแสดงอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องเรียนครูสามารถปรับอารมณ์ให้พร้อมสำหรับการสอนตลอดเวลา กระผมมีความกระตือรือร้นที่จะรับรู้หรือถ่ายทอดความรู้ต่างๆ รวมทั้งการแสวงหา กว้างขวาง มีความสามารถในตนเอง บทเรียนและวิธีการสอน มีความเข้าใจและสนใจปัญหาต่างๆของผู้เรียน การมีอารมณ์ขันไม่เคร่งเครียดจริงจังจนเกินไป มีอารมณ์แจ่มใสเบิกบานยิ้มแย้มและร่าเริงอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น มีความรับผิดชอบต่องานอย่างสูง มีความซื่อสัตย์จริงใจ ตรงต่อเวลา มีการสอดแทรกค่านิยมที่ดีกับผู้เรียน มีความมั่นใจในตนเอง ฝึกให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออก มีความยุติธรรม ไม่ลำเอียง ยอมรับความคิดที่แตกต่างกับกันของนักเรียน และฝึกให้นักเรียนรับฟังผู้อื่นที่คิดต่างจากตนเอง ฝึกให้นักเรียนมีความหนักแน่นอดทนอดกลั้นข่มใจตนเอง ครูจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน เพราะถือว่าการสอนเกิดจากการทำให้ดูคือแบบอย่างที่ดี 1.4 พฤติกรรมที่มีความสามารถในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กระผม มีการดูแลนักเรียนให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนทุกคน ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขในสังคม โดยบทบาทหน้าที่ของข้าพเจ้านั้น จะสอดแทรกในฐานะครูที่ปรึกษา ครูประจำวิชา และสอดแทรกในกิจกรรมรายวิชาภาษาไทย และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยข้าพเจ้าทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ศึกษาและรวบรวมข้อมูล พื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดเตรียมเครื่องมือเก็บข้อมูลนักเรียนหลายด้าน ได้แก่ด้านการเรียน ด้านความสามารถพิเศษ ด้านสุขภาพ ได้แก่ด้านร่างกาย ความพิการ ด้านจิตใจ ด้านครอบครัว ด้านเศรษฐกิจ ด้านคุ้มครองสวัสดิภาพ ด้านสารเสพติด ด้านความปลอดภัย ด้านพฤติกรรมทางเพศ ด้านอื่นๆ ที่กระผมพบเพิ่มเติม ซึ่งมีความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิธีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการสังเกต ได้แก่ด้านพฤติกรรมการแสดงออก ด้านพฤติกรรมการทำงาน และการสัมภาษณ์ ผู้เกี่ยวข้องภายนอกสถานศึกษา ประกอบด้วยผู้ปกครองนักเรียน ญาติใกล้ชิดนักเรียน เพื่อนบ้าน และความสามารถทางด้านการเรียน วัดความถนัดความสนใจ วัดทักษะ ความสามารถและประเมินเพื่อคัดแยกนักเรียนรายบุคคล เก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบ วิเคราะห์ข้อมูลคัดกรองจำนวนกลุ่มนักเรียน จัดทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมพัฒนา เช่น การสอนภาษาไทยบูรณาการทักษะชีวิต ซึ่งจะมีการสอดแทรกการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า การรู้จักตนเอง การมองโลกในแง่ดี ทำให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าในตนเอง และเอาตัวรอดในชีวิต ทั้งทางกายภาพ และในการจัดกิจกรรมจะมีการเรียนการสอนที่เน้นป้องกัน แก้ไขช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแก่นักเรียน ฝึกให้นักเรียนมีการดูแลห่วงใยซึ่งกันและกัน ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นครูที่ปรึกษาจึงหาแหล่งเงินทุนการศึกษา จนทำให้นักเรียนได้เข้าระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและสายอาชีพได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของนักเรียนผู้ปกครองครูและโรงเรียน 1.5 พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคมและสัมพันธภาพ กระผมมีความเมตตาเอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความบริสุทธิ์ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งกายวาจาและจิตใจ ไม่ทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อความเจริญทางกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์ สังคมของศิษย์และผู้รับบริการ ให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกร้องหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ พึงช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สร้างสรรค์โดยยึดมั่นในคุณธรรม สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีความเสียสละ มีความเมตตากรุณา มีความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างยิ่ง และมีความภาคภูมิใจในอาชีพของตน ไม่คิดว่าต่ำต้อยหรือด้อยเกียรติในสังคม เป็นผู้รอบรู้ รู้ทันสมัยขยัน ขันแข็ง มีสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรง มีความรู้สึกที่ดีต่อผู้เรียน รักและเอ็นดูผู้เรียน ให้อภัยและช่วยเหลือเด็กอยู่เสมอ มีความ รู้สึกรักการสอน มีการเตรียมการสอนที่ดี มีเทคนิคและวิธีการสอนที่หลากหลาย ให้กับผู้เรียน มีความรู้ และมีความเข้าใจเนื้อหาวิชาการอย่างกว้างขวางชัดเจน พร้อมทั้งปรับปรุงวิธีการสอนอยู่เสมอ มีเจตนคติที่ดีต่อความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ของวิชาชีพครู ทุกอาชีพมีความเจริญก้าวหน้าทั้งสิ้น ถ้าผู้ประกอบ อาชีพ มีความตั้งใจอย่างเต็มกำลังความสามารถจะส่งผลให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่างมีประสิทธิภาพ โดยอุทิศตนเสียสละอดทน ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อมุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุขในการ เรียนรู้ส่งเสริมให้นักเรียน เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 พัฒนานวัตกรรมและแนวทางในการจัดการเรียนรู้ คิดค้นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จนเกิดผลดีในการพัฒนานักเรียน เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต
การวัดและการประเมินพฤติกรรมทักษะชีวิตของนักเรียน กระผมมีการวัดและประเมินผลสอดคล้องกับพฤติกรรมของนักเรียนเน้นแผนร่วมกับการประเมินตามสภาพจริงแบบ KPA และนำผลการประเมินในปีการศึกษา 2563 มาปรับปรุงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2564 และมีวิธีการวิเคราะห์การประเมินการจัดการเรียนรู้ภาพรวมและรายบุคคล โดยนำข้อมูลการประเมินไปใช้ในการวางแผนการจัดการเรียนรู้และปรับปรุงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน เช่นการปรับปรุงเนื้อหาคำศัพท์วิชาการและ วิชาชีพให้ทันยุคทันสมัยปรับเปลี่ยนเกณฑ์การประเมินผลแผนกิจกรรม ต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับชีวิตจริงพัฒนาสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ใหม่ๆเช่นเครื่องมือเทคโนโลยีสารสนเทศแอปพลิเคชันที่ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อปรับปรุงไปใช้ในการพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน การประเมินทักษะชีวิตก่อนเรียนมาวิเคราะห์การวางแผนการเรียนรู้ เหมาะสมกับช่วงชั้นและเนื้อหาที่ใช้เหมาะสมกับระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้เครื่องมือที่หลากหลายโดยการประเมิน ในด้านผลสัมฤทธิ์ รายวิชาภาษาไทยก่อนเรียนหลังเรียนและการประเมินทักษะชีวิตที่เกิดกับผู้เรียนโดยใช้เกณฑ์การประเมินแบบรูบิกอีกทั้งการประเมินพฤติกรรมการทำงานของกลุ่มของนักเรียนและ ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสในการประเมินตนเองและประเมินเพื่อน รางวัลและผลงานของนักเรียนที่เกี่ยวกับการเรียนทักษะชีวิต นักเรียนได้นำการพัฒนาทักษะชีวิตไปพัฒนางาน นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ค่าเฉลี่ย สูงกว่าระดับประเทศ โดยมีเด็กหญิงทิติการอดพิมพ์ นักเรียนชั้นม.3 ได้ค่าเฉลี่ยวิชาภาษาไทย 81% สำหรับผมคำว่าครูเมื่อเป็นแล้วจะเป็นอยู่ 24 ชั่วโมง ทุกนาทีของผมมีค่า อบรมสั่งสอน นักเรียนให้มีความรู้ และก็เป็นคนดีของสังคม ดังเช่นบทกลอนที่ว่า 1 นาทีมีค่าราคายิ่ง อบรมจริงสอนจังยังมีผล ศิษย์จะดีมีชื่อหรือร่มจม อาจเป็นเพราะอบรม 1 นาที ครับ